หลวงพ่อคะ ในอนาคตเนี่ยวางแผน ก่อนหน้านี้เวลาที่มีนักท่องเที่ยวมา เราตั้งใจให้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยเป็นวัดที่สำหรับอบรมธรรมะมาปฏิบัติธรรมกันพอนักท่องเที่ยวมาก็ดูเหมือนกับว่าจะรบกวนทำนองนั้นทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
ทุกวันนี้ไม่มีปัญหา คือเราจัดสรร ว่านักท่องเที่ยวกับส่วนนักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็มีสถานที่ เพราะที่วัดนี้ มีที่ตั้ง100 ไร่
ค่ะ
เพราะนั้นเราจัดสถานที่ใหม่เนี่ยสำหรับญาติโยมมาปฏิบัติเนี่ยจะเงียบเหมือนกับอยู่ป่าเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
แต่เราจัดโซนใหม่ให้กับญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรม เพราะนั้นถ้าญาติโยมใครผู้ใดเนี่ยที่มาครั้งอดีตแล้วไม่ได้มาอาจจะคิดว่าโอ้ที่วัดนี้คงไม่น่ามาแล้วมีแต่นักท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่หรอกยิ่งขยายที่ออกไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
ในเนื้อที่100 ไร่เป็น ธรรมชาติที่สวยงามและสงบเงียบทั้งวัน ไม่ได้ยินเสียงผู้คนเจียวจ้าวอะไรของนักท่องเที่ยวเลยเพราะอยู่คนละ
ค่ะ
มุมกัน
ยังมีคอร์สสำหรับนักปฏิบัติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
มีคอร์สปกติมีคอร์สเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเดิมทุกอย่าง
แล้วก็
ค่ะ นักท่องเที่ยวก็ยังมากด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
นักท่องเที่ยวก็นับวันมากขึ้นทุกวัน
มากขึ้นทุกวัน
สมัยแต่ก่อนนี้ นักท่องเที่ยวจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์จะมากวันธรรมดาจะน้อยแต่ทุกวันนี้วันธรรมดาเยอะเหมือนกับวันเสาร์วันอาทิตย์แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็มากเพิ่มขึ้นมาอีก
<laughs> แน่นเลยใช่ไหมคะ
แน่นเลย
ค่ะ มาเพื่อมาชมความงามปากต่อปากเริ่มมาไกลๆจากต่างประเทศมาไหมคะ
ชาวฝรั่งจะมาทุกวันไม่มีวันไหนว่างเว้นจากชาวต่างชาติที่ไม่มา
คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่แนะนำฝรั่งให้มาเที่ยววัดไทยแล้ว
แล้วฝรั่งก็มาชอบไหว้พระสวดมนต์มากราบพระด้วยว่า
มากราบพระ
เห็นความงามแล้วยอมหมดทุกอย่างกราบด้วย
<laughs> หลวงพ่อคะนกยูงทำไมเยอะจังคะที่วัด
ที่นี่เขาเรียกว่ามันยังเป็นธรรมชาติดีก็เอานกยูงมาเลี้ยงไว้ไม่กี่ตัวมันรักกันมากก็ออกไข่ฟักไข่มาเลยเต็มวัดมาเลยตอนนี้มี100 กว่าตัว
เป็นร้อยตัว
เลยไม่ว่างจากเสียงนก ทั้งกลางวันกลางคืนช่วยพระสวดมนต์ด้วยบางครั้งถ้าพระสวดมนต์นกยุงจะสวดดังกว่าพระอีกบางวัน <laughs> มาเยอะมาก
นกยุงเยอะมาก ค่ะหลวงพ่อจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พอมาถึงตอนนี้สิ่งที่ต้องการให้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ย ทำในอนาคตนะคะหรือวางแผนไว้สำหรับที่วัดนี่คืออะไรคะ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าเรา ใจกว้างพอเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าวัตถุเนี่ยสำคัญมากถ้าเราไม่มีวัตถุเนี่ย พระพุทธศาสนาไม่สืบทอดมาทุกวันนี้ เราก็เห็นว่าเมื่อครั้งอดีตนะที่เขาก่อสร้างเราไปกราบไปไหว้กันทุกแห่งเนี่ยก็เพราะวัตถุ
ค่ะ
จึงทำให้คนเข้าถึงธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันเราต้องการสร้างวัตถุไว้เพื่อที่ทุกคนเนี่ยได้มา
เพื่อที่จะดึงให้คนเนี่ยมา
ดึงให้คนได้เข้าถึงธรรมะ
แล้วธรรมะก็เป็นสิ่งที่รออยู่ที่นี่
ใช่
ไม่ใช่มาแล้วไหว้แล้วก็จบแค่นั้น
ใช่
แต่ได้เรียนได้ สนใจ แล้วก็ป้อนต่อไปเมื่อเขามาถึงวัด แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ทางฝ่ายหลวงพ่ออำนาจท่านเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ ท่านเป็นฆราวาสมาท่านก็สอนธรรมะอยู่แล้ว <laughs> ยังมาเป็นพระนี่ยังสุดยอดใหญ่ก็ มาฟังธรรมทั้งฝ่ายวัตถุอาตมาก็ทำอย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งสร้างทั้งอะไรหลวงพ่อก็ออกแบบออกหัวคิดมามีอะไรว่างมาบอกมา
ค่ะ ค่ะ
ทำได้หมด
ค่ะ ญาติโยมมาตอนแรกมาเพราะความงามของเจดีย์มาเพราะความงามของพระอุโบสถที่กำลังก่อสร้างจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์พอมาถึงปุ๊บก็ได้ยินเสียงหลวงพ่ออำนาจเทศ มาถึงปุ๊บก็เกิดความศรัทธาที่จะได้ยินได้ฟังธรรมะ
ใช่
นั่นคือสิ่งที่วัตถุเนี่ยดึงให้คนเข้ามา
เข้าถึงธรรม
ถึงธรรม
ได้มาฟังธรรม
ค่ะ ปัจจัยเนี่ยใช้เยอะไหมคะในการก่อสร้าง
ปัจจัยที่สร้างพระอุโบสถตอนนี้เข้าไปประมาณ110 ล้าน
100 กับ 10 ล้าน
สร้างมา11 เดือน
ไม่เห็นท่านต้องระดมทุนอะไรเลยเนี่ย
ก็ศรัทธาจากญาติโยมมาทุกๆแห่งเมื่อมาเห็นแล้วเนี่ย ว่าสถานที่นี้สร้างจริงทำจริงแล้วก็ ทำได้เร็วมากก็คิดว่าญาติโยมมา ช่วยกันแล้วก็เห็นความสำคัญ
ค่ะ
ของพระพุทธศาสนาและเห็นความสำคัญของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อฝากไว้เป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เหมือนกับ สถานที่ต่างๆเมื่อครั้งอดีตที่เขาทำมา
ค่ะ
เหมือนกับที่ว่าไปเมื่อตะกี้นี้ว่าอย่างพระปฐมเจดีย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุพนมเงี้ย
ค่ะ
เขาก็สืบทอดมาทุกวันนี้ทุกคนก็ได้ไปกราบไปไหว้ที่นี่ก็หวังว่าคงจะเป็นเช่นเดียวกันถึงหลวงพ่ออำนาจจะจากไปแล้วพระบารมีจากโลกนี้ไปแล้วแต่ที่นี่ก็จะเลี้ยงตัวได้สืบทอด แบบพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยแบบครูบาศรีวิชัยเนี่ยก็หวังว่าคงจะเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันเขาสร้างก่อนเมื่อครั้งอดีตก็พังก่อนสร้างที่หลังก็พังที่หลัง แต่ไม่สร้างไม่ทำอะไรก็ไม่มีอะไรจะพังก็เลยไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้คนละแบบกัน
ไม่ใช่ว่ายึดวัตถุเป็นหลักแต่ว่าวัตถุเนี่ยสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาแล้วก็คิดว่าด้วยความศรัทธาที่ได้รังสรรค์ไว้จะเป็นตัวดึงให้คนเนี่ยเข้ามาศึกษาธรรมะมากขึ้น คนที่เริ่มต้นมาแบบนักท่องเที่ยวและกลับเข้ามาแบบนักปฏิบัตินักศึกษาเนี่ยมีไหมคะ
โอ้เยอะมากทุกวันนี้เห็นแล้วเกิดความประทับใจ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเขาสร้างไว้สวยงามขนาดนี้ เขา ทำไมมาทำกันได้แล้วเขามาเห็นนี่เขามีโอกาสมาปฏิบัติมั่งจะไม่ได้เชียวเหลืออะไรก็ขอมีโอกาส
ค่ะ
มาแล้วก็ชักชวนกันมาอีกจนกระทั่งว่าทุกคนก็ชวนกันมาปฏิบัติ มาทำบุญเลยไม่ว่างจากผู้มาปฏิบัติธรรมทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมี ผู้มาติดต่อมาปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดที่วัดก็เลยจัดคอร์สขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยมีคอร์สอยู่กะรู้ คอร์สวิเวก
คอร์สอยู่กับรู้
คอร์สวิเวก
วิเวก
คอร์สธุดงค์ ธุดงค์ก็จะมีเนื้อที่ที่วัดนี่ทางป่าไม้มอบให้ดูแลร่วมกันประมาณ 8,000 กว่าไร่จะมีเกาะแก่งลำห้วยลำธารลำน้ำสวยงามมากก็จะพาไปธุดงค์อยู่ในป่า
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากอยู่กับรู้นี่คือเรียกว่า คอร์สเริ่มต้นใช่ไหมคะ
เริ่มต้น
เริ่มต้นกี่วันกี่คืนคะ
ก็3 วัน
3 วัน
4 4 3 4วัน 3 คืน
3 คืน 3 คืน 4 วัน
3 คืน 4 วัน
<laughs> มาสมัครที่นี่หรือต้องสมัครที่ไหนคะ
สมัครทางเน็ต
ทางเว็บไซต์
ดู ทางเว็บไซต์และโทรมาทางวัดกันนะ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
ถ้ากดเข้าไปก็เจอขึ้นมาก็สมัครได้เลย
ค่ะ ก็ไปสมัครที่เว็บไซต์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอันนั้นคือคอร์สอยู่กับรู้
ใช่ ถูกต้อง
ตามมาด้วย
คอร์สวิเวก
อันนี้กี่คืนคะ
ก็เท่ากัน
ทำไมต้องวิเวกคะ
ก็บางครั้งคนเคยพูดมามากแล้วหยุดพูดซะมั่ง <laughs> ครับวิเวกอยู่ก็คือแบบว่าทุกคนเนี่ยเราเคย
ปิดบาจาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ถูกต้องก็คุยได้มั่งเป็นบางอย่างเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมากูไม่พูดเลยเดี๋ยวเกิดมีปัญหาอะไรจะทำไง <laughs> นะก็
ค่ะ
แล้วแต่เหตุแต่ให้มีสติอยู่กับตัวเองว่าเราฝึกเราปฏิบัติมาเนี่ยจุดประสงค์อะไรเป้าหมายอะไร
อือฮึ
แล้วเรามาที่วัดนี้เรามาปฏิบัติเนี่ยจุดประสงค์อะไรเราต้องรู้เราเข้าใจตัวเราเองคราวนี้ถ้ามาคอยวิเวกนี่ก็คือไม่พูดไม่คุยกัน แล้วใครจะทานมื้อเดียวก็ได้สองมื้อก็ได้แต่ที่นี่ใครมาปฏิบัติที่วัดนี้ เราถือโอกาส ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสดีถือศีลแปดทั้งหมด
อดมื้อเย็น
อดมื้อเย็นจะได้ลดความอ้วนไปในตัวด้วย
<laughs> ไม่นอนฟูก
<laughs> ไม่นอนฟู
<laughs> ค่ะงดมื้อเย็นอันนี้คือคอร์สวิเวกนะ
จะได้สะดวก ไม่ได้กังวลกันเรื่องอาหารมาก
เออใช่ค่ะแล้วก็เอาคอร์สโหดกว่านี้มีไหมคะธุดงค์
มีคอร์สธุดงค์นี่โหด ไปอยู่ในป่าเหมือนกับประเทศอินเดียเลย
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าแล้วก็ห้องน้ำห้องสุขาอะไรกัน
ที่ว่า 8,000 ไร่ที่ป่าไม้มอบให้วัดดูแลเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ห้องสุขาก็ในป่า
ในป่าไปทำไว้ให้
อ๋อมีเหรอคะ
มี
อ๋อโยมเข้าใจว่าวิ่งเข้าป่าเอาจริงๆจัดประจำขนาดไหนคะ
ก็ประจำตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงมกรา
คอร์สธุดงค์ อ๋อถ้าหน้าหนาว
กุมภาหน้าหนาว
ไม่มีฝน
ไม่มีฝน
หลวงพ่อนำเองเหรอคะ
นำเอง
ไปกันทีเยอะไหมคะ
ก็ประมาณ50 คนถึง100 นึง
ถึง100ก็มี
ถึง100 70 80 คน
ความสำคัญของการธุดงค์คืออะไรคะ
คือประการแรกนี่ ให้ความอดทนแล้วก็ไอ้จิตใจของเราที่เคยอยู่สุขสบายในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามาปฏิบัติแล้วมาอยู่ธุดงค์อยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรได้ดังใจเลยอะไรเงี้ยเราจะได้ดูจิตดูใจเราทันว่าเอ๊ะสิ่งใดที่เราเคยคิดนึกไว้ ต้องการที่จะทำอะไรให้ได้ดังใจเรามาอยู่ในป่าในเขามันไม่มีอะไรจะทำให้เรามีสติว่าเอ๊ะเหมือนก็เราจากโลกนี้ไปเราก็ไปยึดอะไรไม่ได้สักอย่าง ขนาดเรามาธุดงค์นี้ยังไม่จากโลกนี้ไปเลย
ยังไม่มีอะไรให้ยึด
จากที่อยู่ที่พักอาศัยเรายังไปคิดนู่นคิดนี่ใช่ไหมมันจะได้สอนตัวเองว่าเราจะไปต้องการอะไรก็ไม่ได้เนี่ยมาอยู่ในป่าในเขาอะไรแบบนี้
ถ้าว่าเพื่อความสงบสัปปายะเนี่ยนะคะอยู่ในกุฏิหลังนู่นก็ได้กุฏิหลังนู่นก็ได้ แต่เข้าไปในป่านอกจากว่าขาดความสะดวกสบายแล้วเนี่ยมีอะไรอีกคะ
ก็ให้อยู่กับใจตนเองว่าเราไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้เนาะแล้วก็มีดีหลายอย่าง อย่างแรกนี้ใครไหว้พระสวดมนต์ไม่เก่งไปอยู่ในป่าในเขามันน่ากลัวกลางคืน เสียงสัตว์เสียงอะไรร้องเนี่ยก็ทั้งงูบางคนก็กลัวผีเงี้ย
กลัวทำไมคะไปตั้ง50 คน
ก็ไม่ได้อยู่รวมกันเนี่ยปักกดกลางเต็นท์ห่างๆกัน
เอาเหรอคะ
ก็ทำให้ไหว้พระสวดมนต์เก่งกลับไปบ้านนี้บางคนสวดมนต์เก่งขึ้นเยอะเลย
เพราะกลัวผีสวดทั้งคืน
<laughs>
<laughs> กลัวผีเลยสวดทั้งคืน
มันทำให้ทุกคนเนี่ยมีสติ
ค่ะ
แล้วก็การเดินการไปปฏิบัติอะไรไม่เหมือนกับเราอยู่กับที่ อันนั้นเป็นโอกาสดีของแต่ละคนที่มาธุดงค์ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ลืมทำอะไรที่ลำบากลำบากเนี่ยลืมยากนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอะไรง่ายๆเดี๋ยวมันก็ลืมเพราะนั้นไปธุดงค์นี่ทั้งขึ้นเขาลงห้วย ตายเกาะแก่งลำธารลำน้ำก้อนหิน
ต้องมีสติตลอดทุกย่างก้าว
ต้องมีสติ ใช่ทำให้มีสติดี
ดูใจตัวเองให้ได้อยู่กับตัวเองให้ได้เวลาปักกรด แล้วห่างผู้คน
ใช่
เสียงหวีดวิวเสียง ลิงเลไลเสียงเท้าเดินสวบสวบสวบ มาที่กรด ก็ต้องนิ่งให้ได้ พระอาจารย์มาดูใช่ไหมคะจริงๆไม่มีใครเดินมา <laughs> พระอาจารย์มาดูว่าลูกศิษย์เป็นยังไง
ดูด้วยความเป็นห่วงเพราะเขาบอกในหุบเขานี่มีหมีมีเสือ
ค่ะ
มีสัตว์ป่าและแถมที่น่ากลัวงูเยอะ
ค่ะ ก็เจอกันบ้าง
<laughs> ก็เจอกันมากเป็นของธรรมดา